เอาต้องกราบสวัสดีครับผมแต้มเท่าไหร่ทั้งทีม อ๋อเพิ่งเริ่มใช่ไหมเฮ้ย พูดตกใจหมดเลย รอบนี้ตัดบนนะครับผม ระหว่างทีม KC9 นะครับเจอกับทีม MPP ส่วนผู้เล่น KC9 น้องทีมเป็นมือขึ้นเสียวัดเป็นมือตี ส่วนทีม MPP น้องเกมเป็นมือขึ้นน้องก๊อตเป็นมือตีนะครับผม ตัดบนอยู่นะครับ ปัง เป่าก็สีเขียว มองไม่ค่อยเห็น MP KC9 นะครับก็ขึ้นไปเปลี่ยน MPP จะทำยังไงจะตีหรือว่าจะขึ้น ตีนะครับผม โอ้โห สัตว์เต็มข้อล่อเต็มหน้านะครับดูเหมือนจะได้อยู่หนึ่งแต้ม แต้มเท่าไหร่ MPP ได้2 2-0บอลน้องเกม โอเคนะครับผม น้องเกมครับ เปลี่ยนแกนให้นะครับมันมืด เอาต่อสดใสเนี่ย MPP ได้แต้มนะครับผมจะเป็นฝ่ายขึ้นมาคุมโซนก่อน อ้าวขึ้นมาก็คุมดีซะเหลือเกินนะครับผม อย่างนี้ KC9 ก็ไม่ขึ้นสิครับถ้าขึ้นได้แบบนี้ ส่งเสียวัดเข้าวงไป เพื่อจะทำการตี ตีติดรับหนึ่งตีผิดเสียแต้มนะครับ ว่าแล้วตีผิดนะครับผม เอาละจะซ้ำอีกหนึ่งลูก ปังอ้าวโดนนะครับโดนนิดเดียว <laughs> เอากดดันแล้วนะครับ KC9 กดดันแล้วนะครับผม ลูกนี้ต้องโดนเท่านั้นนะครับแล้วก็ติดด้วยถึงจะได้แต้ม เอาว่าแล้วตีติดนะครับลูกสุดท้ายเอาแต่ทีม MPP ก็ไม่รีรอ ส่งน้องก็ขึ้นไปตี ต้องติดเหมือนกัน เอา ไม่มีใครยอมใครครับคุณติดผมก็ติด โอ้โหน้องทีมคนนี้ก็ขึ้นดีซะเหลือเกินครับผม เอา MPP ก็คงต้องตีเหมือนเดิม ถ้าติดได้รับ2ทันทีโอ้ยผิดไป <laughs> ต้องโดนเท่านั้นนะครับผมต้องโดนเท่านั้น เอา ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือผิดไปเสียแต้มให้กับทีม KC9 อยู่นะครับ
เจ็บบ้างลูกตีบ้างเว้ย
เจ็บเจ้าเฮ็ดดีๆเลยมึงเมียเจ้าดมยาทาเลยนี่มึง
<laughs>
<laughs> มึงนี่
ดมยาแล้วมาทั้งนั้น
เอ้ยคอยดมยาทาเลยนี่เอา
โอ้โหไม่ได้นะครับผม
<laughs> ไม่งั้นเอ้ยคอยดมยาทาอยู่นี่ <laughs> โอ้ย
ทำยังไงครับทำยังไง ต้องขึ้นเท่านั้นนะครับตีไม่ได้นะครับ
กันเบิดกูนี่มึงบ่มีอย่างเลยตัวนี้
ลูกหายบ่
แต่ว่าจะมีมือเขาเจ้าดีแล้ว
อ้าวใครได้แต้ม ไม่ได้ดูเลย ก๊อต ใครได้แต้ม เคซีได้เท่าไหร่ได้3บ่ โอ้โห KC9 นะครับ รับไป3แต้มสกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น3-2จากที่เป็นผู้ตามอยู่ดีๆกลับมาเป็นผู้นำทันทีนะครับผม ขนาด อะไรลูกหายอยู่นี่ เอาตอนนั้นลูกของใครน่ะ ก็หยิบไปผิดมั้งหรือว่าไงน่ะ KC9 ก็ขึ้นไปนะครับคุมโซนคุมด้านหลัง MPP ก็ สบายสิครับถ้าขึ้นแบบนั้น KC9 ก็ขึ้นไปเปลี่ยนอีกแล้วน้องทิม MPP น้องก๊อต ก็คงต้องตีแล้วครับตีเพื่อรับ1ติดเพื่อรับ2ผิดเสียแต้มนะครับ ผิดมีที่ไหนอ้าวไปสะกิดตัวเอ น่าจะเสีย2แต้มอยู่นะครับผม
ดวงดีที่แบบว่ามี3หน่วยหรือ2หน่วยเพราะว่าลืมหน่วยที่3ลืมหน่วยที่3ใส่2หน่วยอีกถือ2หน่วยจนสิ้น ถือ2หน่วยจนสิ้น
นี่ซ้ำความว่าตีแกนโซ่เลย ตีน้อยมาถือตี
นะ น้องเจมก็ขึ้นไปเปลี่ยนอีกแล้ว แต่ทีม KC9 ก็ยังไม่ตี น้องทีมคนนี้ก็ขึ้นดีนะครับเป็นมือขึ้นที่ดีมากๆเปลี่ยนแทบทุกลูก ว่าแล้วว่าแล้วเปลี่ยนอีกแล้ว MPP ก็คงต้องตีแล้วครับ อะไรปะ
ตลับเม็ดหน่อยครับ
ต้องโดนเท่านั้นนะครับน้องก็ ติดด้วยถึงจะได้2โอ้ยไม่โดนไม่ติดผิดไปเสียแต้ม
ตีไปสองตีสองแล้ว ตีสองแล้วยังไปเก็บ ตี
KC9 ยังได้แต้มอยู่นะครับผม1แต้ม ฝ่ายตรงข้ามลูกหมดมือแล้วนะครับทีม MPP KC9 ยังเหลือลูกในมืออีก3ลูกก็จะขึ้นไปเก็บแต้มที่2เฮ้ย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  อ้าว ทำไมขึ้นง่ายจังเลย2แต้มแล้วนะครับทีม KC9 อย่าบอกนะว่าได้3อ้าว เท่าไหร่ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ น้องเกมได้เสียจักแต้มกัน โอเค ทีม KC9 รับไปอีก2แต้ม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น5-2
มันไปไสบ่ได้
เอาละครับ KC9 ก็เป็นฝ่ายขึ้นมาคุมโซนก่อน <coughs> แท็กตัวเองก็ได้นะครับ จะตีก็ได้เล่นได้ทั้งสองหน้า แท็กตัวเองจะสวยกว่าถ้าโดนตัวเองน่าจะได้2แต้ม โอ้ยไม่ถึง <laughs> ตายแล้วกู <laughs> หลังเก่งหลังเก่ง MVP ก็ตีติดนะครับรับไป3แต้มแต่โซนก็ยังเปิดทางเหมือนเดิม <laughs> ถึงไหมถึงไหม ตกเดินประมาณ1เครือบนะครับผม แต่ทีม MVP ก็คงต้องตีเพื่อรับ2 หรือ3น่าจะ2โอ้โห โดนกระดานหัวไปนิดเดียว
เน้นเน้นเน้นแท้นอ
มาอยู่นะครับ KC9 โดนอยู่ แต่น้ำหนักเบาไปนิดนึง เริ่มแรงอีกนิดนึง เอา ขึ้นอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไหม ไม่ตี เอา ลูกสุดท้ายขึ้นมาเปลี่ยนนะครับ KC9 MPP นะครับก็คงต้องตีเพื่อรับ1ติดเพื่อรับ2
ขออนุญาตใช้เสียงนะครับ ตอนนี้ข้าวต้มเรามาแล้วนะครับท่านใดที่ ว่างก็มาทานได้เลยนะครับที่เต็นท์กองอำนวยการนะ
เอา ตีติดด้วยโอตีโดนนะครับ อ้าวได้ MPP รับไปอีก2แต้ม สกอร์เลื่อนขึ้นมาเป็น4-5มาได้ ชนะ เอาเข้าอยู่ MPP นะครับผมขึ้นไปคุมโซนก่อนประมาณ1 วา <laughs> โอ้โห KC9 ก็ยิ้มนะสิครับถ้าขึ้นแบบนี้ อ้าวเกือบตกน้ำนะครับผม เอา MVP ก็ขึ้นไปเปลี่ยน ลูกนี้ตียากหน่อยนะครับผม เปลี่ยนไหมดูเหมือนเปลี่ยน อ้าว ยังไม่เปลี่ยนนะครับผม อ้าว ตัวเอง อย่างนี้ก็งานเข้าสิครับ โอ้ อย่างนี้ MPP ทำท่าจะลำบากกันนะครับผม
โลโล ขออภัยนักกีฬานะครับ D2 ครับ เรา
MPP ลูกหมดมือแล้วนะครับผม
จะจับสลากนะครับมีใครสมัครไหมครับผม
AC9 หน้า
ชมต่อ EP 2 นะคะ